วัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะ อี พี นี้นะคะมาถึง อี พี ที่ ตั้งหลักให้ได้นะคะ ก็คือการที่คุณนะคะจะต้อง เชื่อมโยงนะคะ ปัญญาญาณของคุณโดยการที่คุณเงียบเสียงในหัวนะคะ หยุดการคิดลบ แล้วก็ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่ให้ปัญญาญาณของคุณน่ะ เขาเขาข้อมูลน่ะหลั่งไหลเข้ามานะคะ เพื่อไอเดียที่แบบว่า แก้ปัญหาชีวิตนะ อ่ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ คุณต้องตั้งหลักให้ได้เพื่อที่จะได้รับฟังความเชื่อใจความรู้สึกทางจิตของคุณ สิ่งเหล่านี้หมายความว่าคุณจำเป็นจะต้องเชื่อมโยงนะคะ เข้ากับร่างกายของคุณและได้การรับรองหรือค้ำจุนจากพื้นโลกเมื่อใดที่คุณตั้งหลักไม่ได้ คุณจะไม่สามารถที่จะดึงเอาเรี่ยวแรงเพียงแค่มากระตุ้นรู้ตัวกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้ เหมือนกับคุณที่เป็นนะคะ ตะเกียงที่ไม่ถูกเสียบปลั๊กกับ <laughs> เต้าเสียบนั่นเอง ผลลัพธ์น่ะเหรอ สัมผัสที่หกของคุณจะถูกปิดลงนั่นน่ะสิ และสัมผัสและสภาวะต่างๆภายในตัวของคุณก็จะเริ่มย่ำแย่ลงเรื่อยๆ และเข้าไปสู่ความนะคะ ว้าวุ่นใจวิตกกังวล กระสับกระส่ายไม่อยู่ไม่เป็นสุข คุณรู้ได้ว่าการตั้งหลักของคุณไม่ได้เนี่ย จะติดต่อความเป็นจริงหรือประสบการณ์แบบใดไม่ได้ทั้งหมด ดังนั้นนะคะ การกระวนกระวายปัญหาของคุณมากเกินไป เป็นบ้าเป็นบอกับสิ่งที่จิตใจฟุ้งซ่านขึ้นมาเอง หรือทำตัวเหมือนกับเป็นราชินีนะคะ เจ้าน้ำตา คุณรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยไปซะทุกอย่างกระวนกระวายหรือใช้ชีวิตอย่างไม่มีประสิทธิภาพ คุณทำร้ายนะคะ ร่างกายและหัวใจโดยการที่คุณคิดลบ ผิดพลาดหลายอย่างขัดขาตัวเอง เดินวนไปวนมาเหมือนคนบ้านะคะ ตัดสินใจผิด หรือย้ำเตือนตัวเองซ้ำๆซากๆนะคะ อย่างที่ไม่มีเหตุผล หรือคุณไม่สามารถจดจ่อมีสมาธิกับสิ่งใดๆได้เลย หรือไม่คุณก็ใช้แรงงานมากเกินไปนะคะ อันนี้ถ้าใครนะคะที่เหมือนทำงานเหนื่อยมากเกินไปเนี่ย ใช้แรงงานแล้วก็กินอาหารไม่มีประโยชน์อะค่ะ มันเลยทำให้ปัญญาญาณของคุณ ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทำงานแต่เหมาะสมนะคะ ดูแลร่างกายของคุณด้วยนะคะ และเมื่อคุณตั้งหลักไม่ได้นะคะ เรี่ยวแรงของคุณที่ จะถูกกักเก็บไว้ที่เท้าของคุณไม่สามารถที่จะลื่นไหลเข้าสู่หัวใจของคุณได้นะคะ ซึ่งหัวใจเป็นที่พำนักพักพิงของสัมผัสที่หกของคุณ เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเสียเวลาเปล่าไปกับการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในทางกลับกันคุณถือว่าการตั้งหลักไม่ได้เนี่ย เมื่อคุณนะคะ เอาแต่ขัดตัวเอง <laughs> ขัดขาตัวเองอยู่ในหัวสมอง การคิดลบนะคะ ไม่ได้เข้าถึงศูนย์กลางของหัวใจของคุณเนี่ย สิ่งนี้จะตัดคุณออกจากการหยั่งรู้นะคะ จากหยั่งรู้ภายในที่มีประสิทธิภาพ เหมือนหนูแฮมสเตอร์ที่ถีบจักรนะคะ ของมันไปเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุดแต่เอ่อก็คือไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ คือถีบอยู่กับที่นะคะ ผลลัพธ์ก็คือคุณถูกปฏิเสธการเข้าไปถูกสู่นะคะ พื้นที่การหยั่งรู้สูงกว่านะคะ ก็คือจิตหยั่งรู้ของคุณ และคุณทิ้งนะคะ ให้คุณถูกตอกติดไว้กับทางทุกอย่างกับทางอารมณ์และจิตใจ สภาวะตั้งหลักได้ถือว่าเป็นพื้นฐานนะคะ เลยที่จะปรับนะคะให้คุณมีความรู้สึกนะคะสัมผัสได้ถึงจิตหยั่งรู้คือก่อนการสอดคล้องกันนั่นเอง เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะทำตามแห่งกฎแห่งจิตวิญญาณ พวกมันจึงเหมือนกับทุกสิ่งในธรรมชาติ ซึ่งต้องการนะคะที่จะเชื่อมโยงเข้ากับโลกของพระแม่ธรณีนะคะ อันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ปฏิบัติ ดังนั้นแล้วนะคะ การที่การตั้งหลักการเชื่อมโยงเนี่ยจะเกิดนะคะ อัตตาของคุณจะไม่มีการเชื่อมโยงเข้าสู่การค้ำจุนอะไรเลยนะคะ จากความกลัวของมันนั่นเอง คือการที่คุณจะเข้าสู่เชื่อมต่อการตัวตนที่สูงกว่าหรือจิตหยั่งรู้ของคุณนะคะ คุณต้องตัดความกลัวความอัตตา รักโลภโกรธหลงความกังวลนะคะ นั่นคืออัตตากิเลสของพวกเรานั่นเองนะคะ ความคิดลบนั่นเองค่ะฉันต้องยอมรับว่าบทเรียนนี้เคยเป็นบทเรียนที่ยุ่งยากที่สุดสำหรับฉันที่จะได้เรียนรู้ฉันมัวแต่คิดซ้ำซากวนเวียนอยู่กับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างต่างๆมากมายและหลงลืมที่จะออกจากวังวนของหัวสมองมากๆพอ <laughs> กับที่นะคะคนอื่นทำนั่นแหละส่วนใหญ่แม้ฉันนะคะจะเป็นคนที่ทำสิ่งผิดพลาดเช่นนั้นก็ตามฉันเมื่อฉันตั้งหลักไม่ได้ฉันไม่สามารถได้ยินความรู้สึกทางจิตของฉันเลยต่อดังนั้นฉันจึงกลายเป็นคนที่ใช้แต่อารมณ์มากเกินไปปกป้องตัวเองอย่างสุดฤทธิ์เป็นคนขี้โมโหอย่างรุนแรงและเมื่อและเหมือนกับนะคะเป็นที่เป็นเสมอเพราะว่าความยุ่งเหยิงความสับสนของฉันอยู่ในภาวะที่ตั้งหลักไม่ได้จะกลืนกินชีวิตของฉันเหมือนกับที่กลืนกินชีวิตของคุณทั้งหมดนั่นแหละคุณดูออกถึงสัญญาณต่อไปนี้ได้เลยนะคะในระยะที่หนึ่งคุณจะรู้สึกว้าวุ่นใจขึ้นมานิดหน่อยระยะที่สองคุณจะเริ่มหงุดหงิดกับสิ่งต่างๆง่ายดายเสียไปหมดระยะที่สามคุณจะเริ่มเปลืองเรี่ยวแรงกับการที่ทำให้คุณรู้สึกทำให้ทุกคนรู้สึกว่าคุณรู้สึกอย่างไร ระยะที่สี่ คุณจะรู้สึกโมโหโกธาขึ้นมา และเริ่มรู้สึกสิ้นหวังจากจิตใจวอกแวก หรือพูดง่ายๆก็คือไม่มีความสุขนั่นเอง กุญแจ ที่ในที่นี้นะคะ จงให้ความสนใจต่อภาวะที่เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะคะ ให้คุณ ก่อนที่คุณจะอยู่ในสภาวะแบบนี้นะคะ จนกู่ไม่กลับ เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าสายนะคะ ใครที่ กำลัง อยู่ในภาวะแบบว่าไม่มีความสุขทุกข์อยู่นะคะ ขอให้โฟกัสที่เออ เรารู้เราแค่มีสติรับรู้ตระหนักรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็หันกลับมาโฟกัสที่หัวใจความรู้สึกนะคะ หยุดคิดนะคะ เพราะฉะนั้น อ่ะต่อไปนะคะ ช่างโชคดีเหลือเกินนะคะ วิธีที่จะกลับไปตั้งหลักได้หรือเสียบปลั๊กเชื่อมต่อกับสู่เข้ากับ การเกื้อหนุนของจักรวาลนั้นเรียบง่ายมาก เพียงแค่กลับไปสู่ร่างกายของคุณ ทำบางสิ่งบางอย่างที่ร่างกายของคุณทำแล้วรู้สึกเหมือน รู้สึกดีนะคะ ไม่ปิดการเชื่อมต่อการหยั่งรู้ของคุณ นั่นก็คือการออกไปเดินเร็วๆสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อกลับไปจดจ่อกับความรู้สึกนะคะของคุณ ที่อยู่ในหัวใจ ก็คือตัดตัดเหมือนความคิดลบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปโฟกัสที่ ร่างกายการเดินอย่างเงี้ย มันจะทำให้ทุกอย่างมันดูโฟลว์ขึ้นนะคะ กิจกรรมทางร่างกายของคุณเนี่ยจะเข้าไปนะคะ เชื่อมโยงนะคะ สอดคล้องกับ ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ และเริ่มนำพลังงานนะคะ แห่งชีวิตที่ร่างกายจำเป็นจะต้อง ใช้นะคะ มาเพื่อยกระดับแรงสั่นสะเทือนให้เปิดช่องทางนะคะ ทางพลังจิตของคุณ ถ้าร่างกายของคุณเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ สภาวะตั้งหลักไม่ได้จะเป็นเหมือนการที่ทำให้ระบบคอมพิวเตอร์นั้น error นะคะ หยุดชะงัก ในทางตรงกันข้ามกัน การทำสิ่งที่ร่างกาย ถือว่าเป็นทางที่แบบ ทางเรี่ยวแรงเนี่ย การออกกำลังกาย คือการที่นะคะ เรายกระบบการ <laughs> ยกระบบคอมพิวเตอร์ใหม่นะคะ โดยการที่ออกไปเดินข้างนอกนะคะ หรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ยืดเส้นยืดสาย หรือให้ร่างกายเขาแบบว่าขยับเขยื้อนนะคะ เป็นการขัดจังหวะพลังงานที่กำลังรวนอยู่นะคะ และติดตั้งระบบพลังงานขึ้นมาใหม่นะคะ จะทำให้คุณสงบขึ้นและทำให้คุณรู้สึกตั้งหลักตั้งสติได้ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นถึงการตั้งหลัก ที่จะทำให้พลังงานไหลไปทางเดียวกัน และปกป้องไม่ให้นะคะ อุปสรรคใดๆก็ตามเกิดขึ้นกับคุณ มันทำให้เสียงในหัวของคุณสงบเงียบลง คุณสามารถจะได้ยินเสียงภายในอันแสนที่จะละเอียดอ่อนของบรรดาเทพนะคะ Higher Self เทวดาประจำตัวผู้ชี้นำผู้นำทางของคุณ ซึ่งพวกท่านเหล่านี้สามารถที่จะเสนอทางออกของความยากลำบากให้กับคุณ เพราะถ้าคุณไม่ยอมปิดเสียงในหัวที่วนเวียนอยู่แล้วแล้วก็บรรดาเทพต่างๆนะคะ จะไม่สามารถมีอำนาจเหนือความคิดของคุณได้ มันเหมือนเวลาที่เราคิดอะไรมากๆอะค่ะ เราเราคิดลบหรือว่าเรามีแต่ความคิดของเราอะ เราเหมือนเราใส่หูฟัง แล้วเวลาที่คุณเปิดเพลงดังๆใส่หูฟังอะ เวลามีใครมาพูดกับคุณแล้วคุณไม่ได้ยินเขา เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ การที่คุณจะได้ยินนะคะ เสียงปัญญาญาณจิตหยั่งรู้ของเรา เราจะต้องหยุดคิดนะคะ หยุดคิดเรื่องลบ แล้วก็หยุดคิดไม่คิดอะไรเลย แล้วไปโฟกัสที่แบบออกกำลังกายก็ได้หรือทำสมาธิก็ได้นะคะ มันจะทำให้จิตของเพื่อนๆนิ่งว่างนะคะ การเคลื่อนย้ายพลังงานของคุณออกจากการจดจ่อวนเวียนอยู่ในหัวสมอง เน้นมุ่งไปสู่ร่างกายที่ ฉุดเคลื่อนยนต์ให้คุณสามารถสร้างสรรค์นะคะ ภายในอย่างวิ่งที่แบบวิ่งฉลุยได้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณรู้สึกติดขัดนะคะ ฉันมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งที่ต้องการเป็นนักเขียนบทภาพยนตร์ แต่กระนั้นเธอเมื่อเธอไปอยู่ที่ชั้นเรียนของการเขียนบทภาพยนตร์ แล้วเธอกลับมาเขียนมันต่อที่บ้าน เธอไม่สามารถเขียนได้แม้แต่ประโยคใดประโยคประโยคหนึ่งเอาเสียเลย ทันทีนั้นเธอออกไปวิ่งนะคะ สคริปต์ทั้งหมดนะคะ ก็ไหลบ่าเข้ามาสู่สมองเธอดังกลับมาจากสวรรค์นะคะ นั่นคือการจูนข้อมูลมาแล้วค่ะ นี่เห็นไหม ออกไปวิ่ง ออกไปออกกำลังกาย ออกไปเดินเร็วๆก็ได้นะคะเพื่อนๆ เธอได้วิ่งผ่านสวนสาธารณะแล้วก็วิ่งกลับบ้านมาเร็วที่สุดเท่าที่จะวิ่งได้นะคะ เพื่อที่จะเขียนนะคะ แรงบันดาลใจของเธอในบนลงบนลงบนกระดาษฉันมีลูกค้าอีกคนหนึ่งที่ฝันจะเป็นนักแต่งเพลงและเขาบอกฉันว่าทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับสิ่งกีดขวางกับการสร้างสรรค์ของเขา อาอาอาการตันนั่นเองค่ะ <laughs> หมด passion นะคะ เขาจะ ไปเล่นนะคะบาสเกตบอล หลังจากที่เล่นบาสเกตบอลไปได้ สองถึงสาม สัปดาห์ปรากฏว่าเพลงใหม่ก็พากันบินปรือเข้ามาภายในหัวของเขาเหมือนกับนะคะ การจุดพลุขึ้นฟ้าเลยนะคะ การที่อยู่ในคลื่นเดียวกับ การไหลเคาะสอดคล้องกับจักรวาลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปมีส่วนร่วมกับยิมที่ทำให้รูปร่างของคุณได้สัดส่วนหรอกนะ ถึงแม้ว่ามันจะช่วยได้อย่างแน่นอนก็เถอะ มันสามารถแค่ ทำให้คุณเกิดการเชื่อมต่อความรู้สึกทางจิตของคุณ คุณจำเป็นจะต้องให้สมองของคุณได้หยุดพัก และพาร่างกายออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างนะคะ การชี้นำจังทางจิตที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ฉันได้ เงินมาจำนวนมหาศาล จากการเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ของเขามาจาก การที่เขาออกไปขับจักรยานแล้วก็เหมือนแบบว่าได้ passion นะคะในการที่เขียนหนังสือ อ่า ก็คือโซเนียนั่นเองนะคะ เนี่ยคือโอ้ยออกกำลังกายนี่แบบได้ไอเดียเยอะเลยนะ อ่า เราก็เหมือนกันนะคะ เวลาเราที่เราตันเรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เราจะออกไปเดินนะคะ ทุกวันนี้จะเซตเป็นรูทีนเลยว่าออกไปเดินวันหนึ่ง สามสี่ รอบเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องเคลียร์พลังงาน เพราะเราเจอคนเราทำงานเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เวลาว่างค่ะ จะไม่คลุกอยู่กับโซเชียลหรืออะไรต่างๆ ทุกวันนี้ ที่ใช้โซเชียลแบบน้อยมากที่จะออกไปเดินสวนสาธารณะเพื่อให้ทุกอย่างมัน flow ให้เราหา passion ให้เราแบบ handle ทุกอย่างในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นแล้วทุกวันเนี้ยเอาจริงๆนะทำอะไรน้อยมากในชีวิตแต่ได้ประสิทธิภาพ เพราะเมื่อก่อนนะทำเยอะมากแต่ว่าแบบ มันไม่ได้ประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องเพื่อนๆต้องปล่อยให้ตัวเองว่างค่ะ เพื่อให้ปัญญาญาณและไอเดียเข้ามานะคะ แล้วก็ฉันได้ค้นพบความลับนี้โดยบังเอิญระหว่างที่ช่วงเวลาที่จะแสนกดดันและตั้งหลักเอาไม่ได้ ฉันปลื้มปิติจริงๆที่ฉันได้ค้นพบมัน อ่า โซเนียและสามีของเขาเนี่ย ระหว่างที่ซ่อมแซมห้องพักของเราอยู่ เขาสามารถที่แบบว่า ทำ คือ คือแบบมันยุ่งเหยิงมากและเตรียมตัว คือแบบว่ามากกว่าที่เตรียมตัวไว้นะคะ ความเครียดจากงานของเราจึงแปรเปลี่ยนไปการทะเลาะเบาะแว้งรายวัน มันเลยทำให้ปัญหาของเรายิ่งเลวร้ายขึ้นไป เพราะว่าสองคนนี้เขาทะเลาะกันนะ แล้วก็พอทะเลาะกันไปถึงที่จุดหนึ่งอะค่ะ เขาก็เลยแบบหยุดก่อนออกไปเดินกันก่อนไหม โซเนียกับสามีอะก็เลยพอแบบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกไปเดินก่อน แล้วพอออกไปเดินสักพักหนึ่งอะค่ะ เขาก็เลยสิ่งเขาบอกว่าสิ่งมหัศจรรย์อะก็เลยเกิดขึ้น เพราะว่าเขาสองคนอะ พอเดินเดินไปอย่างเงี้ย เปลี่ยนจากการทะเลาะก็เลยคือแบบหยุดทะเลาะกัน แล้วก็เหมือนมีปัญญาญาณเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยิ่งฉันกับแพทริกเดินมากเท่าไหร่ เราทั้งสองคนก็ยิ่งรู้สึกเงียบสงบนะคะ รู้สึกเหมือนเข้ากลับมาอยู่ศูนย์กลางของหัวใจอัน อันเปิดกว้างอีกครั้งนะคะ ของกันและกัน มากขึ้นนะคะ เราเริ่มรู้สึกได้ถึงการหยั่งรู้ที่จะคลี่คลาย และลงเอยมาด้วย เอ่อ ลงเอยด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีประเด็นกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสามี แฟน คนรัก หรือว่าใครๆก็ตามเนี่ย ขอเวลาที่จะเริ่มคลุกรุ่นนะคะ ขอบอกพักก่อน ออกไปเดิน คือแยกๆก่อน แล้วก็ออกไปเดินพาออกไปเดินกันคนละมุมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกันนะคะ อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ ดีกว่าแบบอยู่ตรงนั้นแล้วแบบว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นแถมแถมมันแย่ลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว อ่ะ ต่อไปนะคะ การฝึกการใช้สัมผัสที่หกนะคะ อันนี้มันเป็นแบบฝึกหัดนะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้คุณไปออกกำลังกายหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่ใช้ร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าคนที่ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็ โยคะยืดเส้นยืดสายเปิด YouTube นะคะเอาแบบง่ายๆสิบห้านาทีทุกวันกลับมาก็หลังจากเลิกเลิกงานก็มาออกกำลังกายแบบนี้ค่ะง่ายๆเบาๆอะไรเงี้ยเลือกวิดีโอที่แบบ ง่ายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโยคะเพลาทิสหรือว่าเป็นยืดเส้นยืดสายหรือออกกำลังกายเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชิดมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องจ่ายเงิน แล้วก็เหมือนทำที่บ้านก็ได้หรือว่าออกจะออกไปเดินข้างนอกก็ได้ถ้า แถวนั้นมันมีสวนสาธารณะหรืออะไรนะคะ สร้างความพยายามนะคะที่หนักหน่วงขึ้น <laughs> ในระหว่างช่วงเวลานี้เพื่อ เพียงเบิกบานนะคะไปกับตัวเองและยอมให้จิตใจของคุณได้ผ่อนคลายนะคะ ลองสังเกตดูว่าพลังงานลบที่เริ่มจะกระเด็นออกไปจากตัวคุณนะคะและทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอย่างไรนะคะให้สังเกตไว้นะคะว่าพลังลบล้างพลังลบ <laughs> เราจะออกกำลังกายล้างพลังลบนะคะและคุณสามารถนะคะเพิ่มพลังให้สิ่งนี้โดยการปลดปล่อยความร้อนรนนะคะความวิตกกังวลทั้งหมดและเสร็จเสร็จแล้วให้กลับไปที่ฟื้นฟูสุขภาพของคุณนะคะให้อยู่ดีมีสุขในทุกๆลมหายใจสังเกตว่ากิจกรรม ที่ต้องใช้ร่างกายของคุณมีผลกระทบต่อการหยั่งรู้ของคุณอย่างไรบ้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏออกมาอย่างชัดเจนหลังจากที่คุณออกไปเดินแทนที่จะมัวนะคะคลุกตัวอยู่ในออฟฟิศทั้งวันหรือว่าอยู่บ้านก็อยู่กับโซเชียลอยู่กับทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับสิ่งลบๆนะคะ ให้ออกนะคะวางทุกอย่างแล้วก็ออกไปใช้กับออกกำลังกายนะคะ มันจะทำให้ร่างกายของคุณเกิดความชัดเจนนะคะทั้งจิตของเราเพิ่มขึ้นในรูปแบบที่คุณแม้แต่ไม่เคยจะคิดถึงมาก่อนนะคะดังนั้นแล้วการจำไว้เลยการที่จะขับพลังลบนะคะที่สะสมไว้ ผ่านการออกกำลังกายด้วยการทำแบบนี้จิตใจของคุณจะยังคงชัดเจนอยู่เสมอ ออร่าของคุณจะได้รับทำการทำความสะอาดและความสนใจของคุณจะกลับมาเฉียบคมอยู่ได้ตลอดเวลาด้วยนะคะอันนี้เป็นเทคนิคอีกเป็นเทคนิคนะที่แบบเราอยากจะแชร์นะคะ เวลาที่เราเราอ่าเราเจอผู้คนลูกค้าหรือว่าอะไรต่างๆค่ะ เราเวลาเราอาบน้ำเราก็จะบอกว่าโอ๊ยวันนี้ขอเคลียร์พลังงานขอให้น้ำเนี่ยชำระล้างความพลังงานลบๆออกไปทุกอย่าง เราวางไว้แล้วก็เราไม่ขอรับเราขออยู่กับตัวตนเราขออยู่กับความรู้สึกดีๆเราขอรับแต่สิ่งดีๆนะคะอันนี้เป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะสามารถคนที่แบบอาบน้ำให้สดชื่นนะคะแล้วก็แบบ เหมือนเหมือนคิดว่าประหนึ่งว่าให้น้ำนะคะชำระล้างทุกอย่างออกไปนะคะมันจะได้เกินการเคลียร์ทำความสะอาดนะคะสิ่งลบๆที่ติดตัวคุณมาเพราะว่า ก็หลายๆคนก็คง โดยส่วนใหญ่อะค่ะก็ต้องทำงานกับผู้คนทั่วไปเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การปกป้องตัวเองการชำระล้างแล้วก็การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีต่อใจและดีต่อความรู้สึกนะคะในการใช้สัมผัสที่หก healthy ทั้งร่างกาย healthy ทั้งจิตใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ โอเค ขอให้เพื่อนๆไปฝึกปฏิบัติดูนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ว่าออกกำลังกายแล้ว <laughs> รู้สึกสดชื่น หรือว่ามีทริคอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ชิดอ่านทุกคอมเมนต์นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคน มีสัมผัสที่หก มีเซนส์นะคะ ในการที่เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ พอจิตคุณละเอียดขึ้น พอคุณมีการตระหนักรู้ มีการทำสมาธิ มีการรู้เห็นทุกอย่างว่าอารมณ์มันเป็นด้านไหนอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้คุณจิตละเอียดขึ้น คุณจะรู้ว่าคุณ ใครคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณน่ะใช้ชีวิตง่าย คุณสามารถตัดสินใจอะไรหลายๆอย่าง คุณรู้เท่าทันสิ่งเหตุการณ์รอบข้างและรู้เท่าทันตัวเอง แค่นี้คุณก็เป็นยอดมนุษย์แล้วค่ะ คุณจะใช้ชีวิตง่าย คุณจะตัดสินใจ คุณจะมั่งคั่งนะคะ แล้วพอคุณเอาความกลัวความแบบว่าวิตกกังวลออกไปอ่ะ คุณจะได้ชีวิตใหม่ คุณจะรวยขึ้น คุณจะมีโอกาสมากขึ้นนะคะ คุณจะเปิดใจรับสิ่งดีๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มั่งคั่งไปด้วยกันค่ะ แล้วก็มีความสุขด้วยนะ บ๊ายบาย